กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ แม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ผลไม้หกตะกร้าค่ะ สิบสองตะกร้าค่ะ สิบแปดตะกร้าค่ะ ยี่สิบสี่ตะกร้าค่ะ แม่พ่อเทผิดกะละมัง สามสิบตะกร้าค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ หิวแล้วครับ หิวแล้วครับพ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดื่มนมก่อนดื่มนมก่อนพ่อนั่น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  อืม พ่อนี่เนาะ ของพี่เขาลูก นมสิบขวดนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะเดมอนเก็บผลไม้ใส่กะละมังหน่อยลูก ไหน เก็บผลไม้ใส่โอ้โหเสียง เสียง ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ยุ้ยครับผม ขอบคุณคุณแม่ครับ นั่งลงลูกนั่งลงหน่อย
นั่งลง
นั่งลงก่อนนั่งลงอย่างกราบงามๆนั่งลงกราบงามๆ
นั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆก่อน
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลง นั่งลงดีๆ
นั่นล่ะ เก่งมากเลยครับ ขอบคุณคุณแม่ยุ้ยนะครับ
เอานั่งลง
ที่เมตตาครับผม
นั่งลง นั่งลง นั่งลงนะ นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ
พอจะยกสูงเนี่ยเขาจะลุก ต่ำๆ
ดีครับสวย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ยุ้ยครับผมให้พี่ของฟรีลูก
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
ให้พี่บ้างลูกให้พี่บ้างครับ
ดีครับสวยไหม
เสียงด้วยลูกเสียงด้วยน้องดวงเสียงด้วย
ดีครับสวย
โอ้ลืมไปว่าอยู่ใกล้แม่แก้ว
เอานิ่งเอาเออนิ่งนิ่ง
นี่ไงส่งให้พ่อลูกส่งให้พ่อเร็ว
เอาเอานี่
เดี๋ยวก่อนดูค่ะแม่แม่ถือนานแล้ว
เอา
โอ้เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยค่ะน้องดวง
เอานี่ นี่
นั่นนั่นนั่นพ่อน่ะ
นี่
ก็พ่อไม่หยิบก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนค่ะเก่งมากเลยลูกเอาหยิบให้พ่อแล้ว เอาให้พ่อนะคะทีนี้ให้พ่อมาให้พ่อเก่งมากลูกเก่งมากค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะที่เมตตานะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับก็ลูก นั่งลง นั่งลงกลับงามๆก่อน
กลับงามๆกัน กลับดีๆกลับดีๆ ขอบคุณดีๆขอบคุณครับกลับงามๆดีๆเนาะ
ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวได้กิน
ขอบคุณครับดีๆเร็ว
ละทำจน กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะที่เมตตานะคะขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาแม่ยุ้ยนะคะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองค่ะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ยุ้ยด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะที่เมตตาค่ะ แม่แก้วแม่แสนหมดแล้วพี่รุ่งหมดแล้ว ให้ลูกเนี่ย